สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลาของการอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เพื่อหายใจอย่างมีสตินะคะ ในอีกไม่กี่นาทีต่อจากนี้ เราไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องพยายามแก้ไข แค่หายใจ และรู้ตัวเท่านั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ ให้คุณค่อยๆพาตัวเองมานั่ง หรือว่าอยู่ในท่าที่สบาย จะนั่งขัดสมาธิ บนเก้าอี้ หรือว่าเอนพิงพนักก็ได้นะคะ ขอแค่ให้รู้สึกว่าร่างกายของเราปลอดภัย และไม่เกร็งค่ะ ปิดเปลือกตาลงช้าๆ หรือวางตาเบาๆ หายใจเข้า และหายใจออก ตอนนี้ ลองสังเกตที่ลมหายใจที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนอะไร ไม่ต้องควบคุม แค่รับรู้ ว่ากำลังหายใจอยู่ หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก อาจจะสังเกตที่ปลายจมูกของเรานะคะ หรือว่ารับรู้ความรู้สึกที่หน้าอก หรือว่าหน้าท้องที่กำลังขยับขึ้นและลง ตรงไหนก็ได้ที่ชัดเจนและให้ความรู้สึกสนใจของเราอยู่ตรงนั้น หายใจเข้าอย่างนุ่มนวล หายใจออกอย่างอ่อนโยน ให้ลมหายใจของเรากลับมาอยู่ตรงนี้ กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างที่มันเป็น หายใจเข้าช้าๆ และหายใจออก ขอให้เรากลับมาที่ลมหายใจนะคะ เราอยู่กับตอนนี้ ไม่ต้องตามความคิด ไม่ต้องผลักไสอารมณ์ แค่รู้ว่ากำลังหายใจอยู่ และพาตัวเองกลับมารับรู้ตอนนี้ หายใจเข้า ฉันอยู่กับตัวเอง หายใจออก ฉันรู้สึกผ่อนคลาย ถ้ามีความคิดใดๆเกิดขึ้นไม่ต้องตกใจนะคะ แค่รู้ว่าเราหลุดไป แล้วค่อยๆกลับมาที่ลมหายใจ ให้ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวคือการฝึก ให้รู้ว่าทุกลมหายใจของเราคือโอกาสใหม่เสมอที่เราจะได้ฝึกอีกครั้ง ขอให้คุณเงียบสงบอยู่ตรงนี้สักครู่หนึ่งนะคะ ค่อยๆกลับมารับรู้ร่างกายอีกครั้ง รับรู้ถึงเท้าที่แตะพื้น มือที่วางอยู่ รู้สึกถึงใบหน้าและเสียงรอบตัว ลองหายใจลึกๆอีกสักรอบนะคะ หายใจเข้า รับความสงบเข้ามา หายใจออก ปล่อยความตึงเครียดออกไป เมื่อคุณพร้อมเมื่อไหร่ ค่อยๆลืมตาขึ้น ขยับร่างกายอย่างอ่อนโยน กลับมาอยู่กับวันของคุณ ด้วยความรู้ตัวและความเบาสบาย และให้ทุกลมหายใจของคุณกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ